พอกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พามางมน้ำสงกรานต์เด้อพี่น้องมาซา งมกันพี่น้อง ลงแล้วค่ะ มือสมัง จะหน่วยละโอ้ด่ะ กระต้าไปใส่เลยไหม อากาศดีมากหอยมากินหอยแบบให้นั่งเริ่มเริ่มลื่นเลยค่ะ ทีมงานอันนี้ทีมงาน ทีมงานเอาหอย นี่ก็งานเอาหอยด้วยหนังอยู่ ข้าวสิโต๊ะก็ตั้งไว้หนนะ ไปปะ พูดได้ใหญ่ก็บอกอยู่พูดเลย พูดโค้งผู้ยายอ่อนวะ ยายอ่อนทำไมใหญ่เหรอวะ พูดแล้วไปมา ข้ามไปนี่ก็ไป ไปเลยไปห้องห้าก็เป็นแก้ง ไปกับแก้ง
อันนั้นคนคนเอาบ่ทางนั้น
แม่เขาเจ้า
รับรับอยู่
แม่น แกล้งอยู่ค่ะหน่วยใหญ่พร้อม
เรากับสาวฝรั่งนี่ยังรอเราอยู่ ได้มึงเป็นสายได้ได้
แสดงว่าคนบ่ลงนะ
มันหนาวที่บลงรถ
กินข้าววัดไหม
กินข้าวยัง เอาใกล้ๆนี่นะมึงถอยพ่อมึงหน่อยถอยรถมือน่ะเฮือนหลังนั่นแหละ เฮือนหลังนั่นแหละ
ห้อยไว้นี่ไว้เขาว่า
เออบ่มีแล้ว
เอาไปหางงู สิแม่นตาอยู่นั่นพี่ตานะ
งมพอได้ก้อยกันเนาะ
อืม
เหม็นแล้ว
สองเลย
เราก็
มั่วว่าบัดนี้
ในหมวกก็ที่เมียเวียนระดับ
ก็ไม่ได้มุด
นี่เนาะ
ไปเลย
เอาเนี่ย
ใจใจมันยัง เขาก็ได้กินให้
ไปซะก่อนไปเลย
ยอมใจเพิ่นนี่ ว่าเพิ่นสิยอมใจเพิ่นบ่ เราได้
อืม
งมตายจึงงมเป็นตาย
มาเด้อบัดนี้ได้เวลากินละ มาแซ่บๆมากันเด้อค่ะพี่น้องก้อยหอยทราย แซ่บปะคะ
แซ่บค่ะ
โบกหนึ่งคือเป็นตานั่นแท้น้ำแกงหวยโบกเดียวคือเป็นตา
จะคุย มันสี่โบกแล้ว
เนาะเขายังบ่ได้เลยติ ว่าสิ
เอาแซ่บบ่
จอกว่าไหม
แซ่บจ้า แซ่บจ้า
แซ่บจ้ายายว่ะแซ่บบ่ยาย
แซ่บ
ลูกแม่น้ำมูลว่าแซ่บจ้าเพิ่นว่า
โอ้สาวน้ำมูลเอ้ย
ว่าบ่แม่ลูกมันจะ
โอ้ปวดน้ำมันตัว
ลงไปแล้วสงครามเลยล่ะ ก็สงครามมันสงคราม
ลูกแม่น้ำมูลอยู่แม่น้ำสงครามเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันได้เวลากินแล้ว
สงครามเสียงเหนือสงคราม
แป๊บเดียวกับพ่อแล้วพี่น้องหอย
สงคราม สงครามตอนบน
ไม่เคย แซ่บจะค่อยหอย
แซ่บบ่ บ่แม่นได้กินน้ำเก๊ก นี่พี่น้องพุ่นน่ะ
เยอะ
ผลงานที่ได้ค่ะพุ่นน่ะ
ต้องต้องแบ่งกันนะ
คักๆพี่น้อง
เดี๋ยวเจ้าสิ
เออ
เดี๋ยววัดเดี๋ยวสิสมเรียบร้อยเรื่องสิสมพก
ทำไง
เดี๋ยวสิสมแล้วเรื่องสมพกเลย
ไม่ได้สัก เยอะ
ยิบเบิดค่ะ
ยิบกับซุกใส่กัน
แซ่บไหม
นี่ก็ลวกลวกนะลวกกับว่าที่ซุกงามหรอก
ยายยายกินข้าวแซ่บ
ไม่ให้แบ่งแล้ว โอ้ยเสียใจด้วยสัน
แต่ว่า อยากกินข้าวแซ่บเยอะเขาบ่ให้กินหลายได
อ้อยยังกินไร
ไม่เจ้าเลยบ่ให้กินหลายกิน
เข้าฮะ โหมันจะได้ร้องเพลงได้นี่เนาะมัน
บ่ให้กินอันนี้หลาย
อืม
งมหอยได้เสียง
ให้กินอันนั้น อืม
เอาละหาอย่างเดียวแบบ
อืม
ค่อยสิงมเพื่อเพื่อทุกคนเลย
มากินหอยสงครามแต่ว่ามีเพลงสนุกสนานเลยค่ะ
ดีนี่เอาน้อง เบิด
คือห่อใหญ่โอ้นี่ละ เยี่ยมมากเพื่อน
ไอ้แฟะใช่ครับรถมันนึกฟัง
ทางเลย เรา
ส่วนยายแดงย้อนบ่ส่วนเนาะ
เอาเราว่าอยู่เด้อ
รางวัลวัติพาละมารางวัลปวกมือนั้นเราสิตกเหือน
เมื่อ
มามา
ว้า มา
ตา ย้อนแล้วบ่ ขายให้
ประมาณน้ำค่อยเราก็มา
แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องทุกคน
แซ่บ
น้ำกันเด้อพี่น้องก็ขอขอบคุณด้วยค่ะที่เขารับชมคลิปให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจต่อไปนะคะ ลาไปก่อนค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอรับหน้าพอกันใหม่ค่ะสวัสดี
ราคา